เดี๋ยวเวลามาอัปเดตข่าวกันแล้วนะครับ นายกรัฐมนตรีร่วมหารือกับผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครับและก็แขกพิเศษนะครับเพื่อรับมือกับวิกฤตเศรษฐกิจโลกครับ
APECInsight
สิบแปด พฤศจิกายนครับเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีณห้องเพอร์นารีฮอลล์สองศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการหารืออย่างไม่เป็นทางการนะครับระหว่างผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกกับแขกพิเศษได้แก่ประธานาธิบดีฝรั่งเศสครับแล้วก็เจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานบินอับดุลอาซิซอัลซาอุดมกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรีซาอุดิอาระเบียครับซึ่งจัดขึ้นนะครับภายใต้หัวข้อการค้าและการลงทุนที่ยั่งยืนระหว่างเอเปกกับหุ้นส่วนด้านการค้าครับ ทั้งนี้ครับนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าจากการประชุมผู้นำเอเปกนะครับได้หารือเพื่อการขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างไรและได้กล่าวเชิญชวนสู่การหารือเพื่อส่งเสริมการค้าการลงทุนเร่งการฟื้นฟูเศรษฐกิจซึ่งเอเปกเป็นเวทีที่มุ่งขับเคลื่อนการค้าที่เสรีและเปิดกว้างมาโดยตลอด โดยนายกรัฐมนตรีได้เชิญแขกพิเศษกล่าวถ้อยแถลงซึ่งซาอุดิอาระเบียและโอเปก กล่าวว่ามุ่งมั่นนะครับที่จะเสริมสร้างการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจตลอดจนการสร้างเสถียรภาพในตลาดพลังงานและความร่วมมือด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็พลังงานสะอาดด้วยนะครับพร้อมทั้งมุ่งมั่นสร้างสมดุลระหว่างสิ่งแวดล้อม ซึ่งภายหลังจากการแสดงความคิดเห็นของผู้นำเขตเศรษฐกิจ นายกรัฐมนตรีนะครับได้กล่าวปิดถึงความเห็นของผู้นำที่เป็นไปในรูปแบบเดียวกันครับเห็นความสำคัญของการค้าและการลงทุนที่ยั่งยืนเป็นเครื่องมือสำคัญเพื่อที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจโลกนะครับสำหรับไทยครับการค้าและการลงทุนยังคงเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างการเจริญเติบโตต่อไปครับวสันต์ มวลประเสริฐรายงานครับ
APECInsight